ผมก็เราคนเลยไม่เหมือนคืนนั้นเลยครับ
เป็นไงบ้างหนู ชื่อเสียงเรียงนามอะไรเนี่ย
ก้องรันตอนนี้ครับ
ฮะ
ก้องรัน
ก้องสนัน
ครับ
สอ
เทียนภูครับ
เทียนโพซ้อมที่
ต่อริยพันธ์ครับ
สอเดชพันธ์เป็นไงบ้างวันนี้เอ้า
ก็อ่าดีใจครับ
ดีใจนี่ก็คือมวยรอบปูนเสือ รอบแปดคนสุดท้าย วันนี้เราชนะบายด้วย
ชนะมาครับ
คู่อ่าคู่ต่อสู้เนี่ยคือทำหนักไม่ได้ ชนะบายแล้วเจอ โอ้โห เจอ เจอใคร
แซนแซนแซนดี้ครับ
แสนเอก
แสนเอกเป็นไงบ้างเอาเกมการชกวันนี้
ก็เขา
มันบีบหัวใจยังไงเนี่ย
เขาใหญ่ด้วยครับ
โอ้ยิ่งชกยิ่งใหญ่ไหมหรือไง แล้วเราชนะเขาลูกไหนเอาวันนี้
ก็แข้งซ้ายครับ
แข้งซ้ายจังหวะ จังหวะ
ครับ
เราจังหวะสองนะ
ครับ
ยกสี่เป็นไงบ้างยกสี่
ก็พยายามเตะแข้งซ้ายครับ
พยายามออกแข้งซ้ายชนะแข้งซ้ายมวยรอบนี้เป็นไงบ้างหวังยังไงบ้างเอา ตอนนี้ตอนนี้ชนะ
ก็หวัง
ถือว่ารอบแปดคนชนะครั้งหนึ่งแล้วแล้วชนะถ้าจะชนะอีกครั้งหนึ่งเราได้ตัดเชือกแล้วนะใช่ไหมครับพี่
อ่าครับ
ใช่ไหม
ชนะอยู่ไฟต์
ครับ
ชนะไฟต์ก็เข้ารอบรอง
มีความมีมีความหวังยังไงเอาลึก
ก็ชนะก็ดีละไฟต์ครับ
ๆขอขอไปทีละไฟต์นะโอ้ยมาแบบ เอาพูดตรงๆเลยนะ มาแบบมานอกสตาร์นะถ้าลุกขึ้นมาจน จนจะเข้าตัดเชือกแล้วอะนะขอบคุณใครบ้างเนี่ยเอา
ก็ขอบคุณ อ่าทีมงานสวัสดิยพันธ์แล้วก็
เออ
ขอบคุณสารวัตรคอสขอบคุณ
ครับ
อ่าจ่าพันธ์ขอบคุณทุกคนที่มาเชียร์ไม่เชียร์กำลังใจครับ
เออ ครับผม
ก็ทำเต็มที่แล้วครับ
อ่าเต็มที่แล้ว แต่ไฟต์ต่อไปยังไม่รู้ว่าจะได้โชคใครนะ
ครับ
พี่อ่า พี่พิเชษฐ์น้องมาซ้อมที่ค่ายเป็นไงบ้างครับ
ก็ดีใจครับก็มาสองไฟต์แล้วไฟต์ที่ผ่านมาแล้วก็ไฟต์นี้ครับไฟต์นี้
ครับผม
จริงแล้วเราก็ก็ต่อยไปตามแผนตามเกมนะครับ เพราะว่า
ครับผม
เราตัวเล็กกว่าถึงแม้เขามาต่อยแทนแต่ก็ไม่ได้ทำน้ำหนักนะครับ
ครับ
ก็เป็นเรื่องปกติที่ว่า
อ่า
อาจจะต้องหาจังหวะจุกจิก วางตีนซ้ายเอ่อทีบหาจังหวะอะไรพวกนี้ครับ
อืมอืม
แต่พอเขาเข้าในได้แรงปะทะอาจจะทีต่อทีอะไรเงี้ยครับแต่เราก็ก็ถือว่าอยู่ในตามเกมตามแผนที่วางไว้แล้วคิดว่า ถ้าเกิดผิดพลาดนิดนึงอาจจะตรงยกสี่ที่จังหวะที่ล้มหน่อยนึงแต่น่าจะไม่ได้เรื่องของโดนอาวุธเป็นเรื่องของจังหวะโดนเกี่ยวด้วยนะครับแต่ก็
อ๋อจังหวะที่ล้มเหมือนกัน อืมอืมเข้ามา
มองว่าก็ไม่ได้เสียหายนะพอยก
อืมอืม
ขึ้นยกห้าก็เลยกลายมาเป็นชิงดำ
ครับ
ชิงดำเนี่ยก็นิดๆหน่อยๆกันก็ต้องเต้นกันไป เราก็ต้อง
อ่า
จังหวะนั้นก็ก็ต้องวัดวัดใจแล้วก็ถือว่าอ่าอ่าเพราะเข้าไปก็โอกาสที่จะเป็นตัวแพ้ก็ค่อนข้างเยอะนี่คือมวยห้ายกนะครับ
ครับวัดใจวัดใจกรรมการ
ก็ต้องก็ต้องเข้าใจในรูปแบบเกมนัดต่อนัดครับ
ครับครับมีจุดไหนที่ที่น้องต้องไปไปแก้ไขก่อนก่อนที่จะเข้าสู่รอบลึก
ก็อาจจะดูในเรื่องของความแข็งแรงแล้วดูในเรื่องของความกระตือรือร้นในเรื่องของการออกอาวุธนะครับ
ๆอ่า
การยืนที่มันแน่น
อ่า
ๆ มั่นคงนะครับ แล้วก็ดูกี่ๆเนื้อเนื้อหน่อยนะครับดูให้จังหวะฉายได้ก็ฉายประมาณนี้ครับก็ก็ทำได้ดีแล้วครับ
อ่า ครับครับโอ เอาละครับผมอ้าวอ่าท่านผู้กำกับออสพี่ออสวันนี้น้องชกวันนี้เป็นที่น่าพอใจขนาดไหน
ครับ ก็ตอนนี้สภาพร่างกายอะไรก็ดีขึ้นมาก
ครับ
ๆ ก็ต้องขอบคุณรองเชษฐ์นะครับรองเชษฐ์
อืม
อ่าแล้วก็ทีมงานสอริยพันธ์ที่เทรนเนอร์ช่วยเหลือดูแลกันตลอดนะครับ แล้วก็น้องเขามีความตั้งใจ
ครับผม
ตั้งใจก็ซ้อมดีทุกอย่างนะครับ เราก็มั่นใจ
ความหวังความหวังมวยรอบปูนเสือครั้งนี้เป็นไงบ้างเพราะน้องเนี่ยมาแบบ คือที่ผ่านมาเนี่ยส่วนใหญ่
ก็ก็เหมือนกันก็คือเราไปทีละ step เพราะว่าตอนนี้เรามาถึงจุดนี้เราก็ดีใจแล้วครับ แล้วก็จะทำให้ดีที่สุดก็ขอบคุณแฟนๆ
อืม ครับผม
ขอบคุณพี่น้องอ่าเซียนมวยและทุกคนนะครับที่ช่วยเชียร์นะครับขอบคุณมากครับ
ครับ มีอาอาชีพน้องเท่าไหร่ครับไฟล์นี้มีจาก
เอาวันมันไม่มีอยู่แล้วครับ
มีอยู่แล้วเนาะมีอยู่แล้วนะเอาล่ะครับขอบคุณมากครับยินดีด้วยนะโอเค
ครับครับ ครับ